สภาพผู้แม่ตอนนี้นะหญิง โอ้ย ท้องไข่อ่างลาง โตบ่ใหญ่ แขนบ่ใหญ่ ขาบ่ใหญ่ แต่ปัญหาท้องมันล้ำหน้าไปไกลแล้วค่ะ ตอนนี้ก้มบ่ได้ค่ะ ก้มทาครีมขา ก้มใส่ถุงเท้าบ่ได้ ตอนนั้นนะ ตอนฉันท้องน้องหมิวนะ ฉันก้มใส่บ่ได้ตอนประมาณเกือบ 9 เดือน แต่ว่าอันนี้ 7 เดือน ฉันก็ใส่บ่ได้แล้วค่ะ <laughs> ฉันสิก้มแต่ละเทื่อ ฉันก็ต้องเบ่งว่า อึ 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 จังซี้แหม หน้าที่ทาครีมขาตอนเช้า แล้วก็ใส่ถุงเท้าตอนเช้า ก็เลยต้องเป็นอ้ายก้อนแก้วก้อนคำ ถามว่าบ่ใส่ได้บ่ บ่ได้ ฉันสิเป็นคนบ่มักให้แบบว่าหลังตีนเจ้าของดำ แล้วก็ตุ่มม่องเจ้าของด้านจังซี้แหม แต่ว่าตุ่มม่องมันห้ามบ่ได้ดอกว่า มันก็ด้านคือเก่า <laughs> หลังจากนั้นตัดภาพมาที่ยามมื้อแลงเลิกงาน มื้อนี้ฉันก็สิไปหาย่างตลาดผู้เดียวเด้อหญิง เพราะว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำเลิก 2 ทุ่ม ก็สิไปซี้เอากุ้งซำตะแกรงนั่นล่ะ 12 โต นับได้พอดีเป๊ะๆค่ะ 12 โตเท่านั้น <laughs> กลับมาฮอดก็มาวางข้าววางของลง แล้วก็สิโทรหาคนของใจก็คือก้อนแก้วก้อนคำน้อยน้องหมิวนั่นล่ะ หญิง มื้อนี้หลานพวกเธอก็มีแนวมาเว้ามาอวดแม่อีกแล้วเด้ นางบอกว่ามื้อนี้นางเฮ็ดพัด พัดจากกระดาษน่ะแหม อันพัดแนววีน่ะแหม พวกเธอฮู้จักบ่ นั่นล่ะ พอหมู่เพิ่นเห็น หมู่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดงาม เพราะว่าเพิ่นสิวาดรูปใส่ก่อนแล้วก็จั่งพับเป็นพัดจั่งซี้นะ หมู่เพิ่นก็เลยอยากเฮ็ดให้ นางก็เลยรับจ้างเฮ็ดค่ะ อันละ 2 บาท เป็นไดลูกฉัน <laughs> คำนี้ปิ๊งขึ้นมาในหัวสมองเลยค่ะ ลูกกู ลูกกู คือกู คือกู เพราะว่าตะกี้สมัยเรียนนะ ฉันก็หัดกันคิ้วให้หมู่เด้หญิง ข้างละ 5 บาท 10 บาท เอาเป็นการหารายได้เสริมระหว่างเรียนเนาะ หลังจากนั้นก็ตัดภาพมาในครัวค่ะ มาให้เฮ็ดแนวอยากแนวกิน หลังจากวางโทรศัพท์จากลูกสาวแล้วนะ นาน พากฮอดไสแล้วล่ะบัดนี้เฮ็ดแนวกินนะ กะซ่าง ภาพไปก่อน คำเว้าไปทีหลัง มันเป็นคอนเซปต์ของดุจจ๋าพาแซบ อันดับแรกก็ไปหาเปิดหาไงคลังสมบัติ ก็ไปเอาหมูสามชั้นออกมาละลายไว้ แล้วก็เอาผักยางตางหญ้ามาทำการล้าง แล้วก็ค้างหม้อค่ะ ใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูดลงไป แล้วก็เอาหมูสามชั้นลงไปทำการต้มไว้ หลังจากนั้นกุ้งที่เฮาซื้อมาพอดีเป๊ะ 12 ตัว เฮาก็สิมาทำการแกะเปลือกออก ผ่าหลังออก เอาขี้มันออกอย่างดี แล้วก็สิล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นค่ะ วิธีคนมักง่ายจั่งเฮา กุ้งที่แกะไว้ว่างหั่นน่ะ เอาไปต้มรวมกันเลยค่ะกับหมูสามชั้น <laughs> ยาย มันสิคาวเด้ เออ คาวก็คาว บ่เป็นหยังดอก ฉันเฮ็ดให้พวกเธอเบิ่งซื่อๆ ฉันบ่ได้เฮ็ดให้พวกเธอกินนำ คนกินแม่นฉันกับบักก้อนแก้วก้อนคำพุ้นน่ะ มีแต่สิคาวเดียวเกลี้ยงมินลิ้น คาวเดียวเบิดแล้วฉันว่า หลังจากนั้นก็สิมาหั่นผักยางตางหญ้าก็คือ ต้นหอมกับผักชีจีนเตรียมไว้ แล้วเฮาก็สิเอามาหั่นบักนาวไว้แบบนี้คือกัน ยามแบบว่าใส่น้ำจิ้มมันจั่งสิบีบง่ายๆจั่งซี้นะ บักพริกแดงจินดา โอ้ย เหลืออยู่ในตู้เย็นประมาณสี่ห้าหกหน่วยนี่แหละ เกือบแม่นเน่า ลืมซื้อมาเนาะสู ก็สิมาหั่นไว้แบบนี้ เวลาตำมันสิได้ตำง่าย แล้วน้ำที่เฮาลวกหมูต้มหมูน่ะ เฮาก็อย่าไปถิ่มเด้อ คอนเซปต์วิธีคนมักง่ายคือเก่า ก็เอามาลวกบักหอยแครงคือเก่าค่ะ <laughs> ลวกบักหอยแครง ทีแรกฉันก็คิดว่าสิลวกแบบแดงๆแบบนี้แม่นบ่ ฉันขลาดแช่ไว้โดนหญิงเอ้ย เลือดหายเบิด สุกพอดี บ่เป็นหยังค่ะ คนท้องเขาอย่าให้กินดิบ เอฟซีก็สิว่า เอ้ย ข้อยเห็นเจ้าหาลางเทื่อกินลาบงัวเป็นแบบว่า พออยากจูงเข้าไปเป็นโตพุ้นนะ <laughs> จากนั้นเฮาก็สิมาทำการตำน้ำจิ้ม บัดนี้ก็สิเอาถั่วตัดลงไปสองถุง ไปทำการโขลกการตำให้มันแหลกซะก่อน พอตำมันแหลกแล้ว เฮาก็สิควัดออกใส่ถ้วยพักไว้เด้ เสร็จแล้วก็สิเอาบักพริกแดงที่เฮาหั่นเตรียมไว้นั่นล่ะ ลงไปโขลกลงไปตำ ก็สิตำพร้อมกันกับกระเทียมแล้วก็รากผักชีพร้อมเด้อ ฉันก็สิตำพอหยาบๆแบบนี้แหละ เพราะว่าหยังติฉันคร้านตำ เสร็จแล้วก็สิเอาบักถั่วตัดที่เฮาตักพักขึ้นไว้นั่นล่ะ เอาลงไปตำรวมกันค่ะ จากนั้นเฮาก็สิมาทำการปรุงรส ก็สิบีบบักนาวใส่ลงไปเลยค่ะ สองเปียงจุกๆ บักนาวนี่ก็น้ำหลายดีดี แต่ว่ามันก็สิบ่ค่อยเปรี้ยวจี๊ดปานใดนะหญิง เสร็จแล้วก็สิปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใส่ผงโมโน่ลงไป แล้วก็เพิ่มความกลมกล่อมด้วยรสดี แล้วเฮาก็สิเพิ่มความหวานความหอมด้วยน้ำกระเทียมดองค่ะ แล้วก็สิใส่น้ำเปล่าเด้ มื้อนี้บ่มีน้ำต้มสุกดอก ใส่น้ำเย็นในตู้เย็นนี่ล่ะ จากนั้นใส่ส่วนผสมทุกอย่างแล้วแล้ว ซิมเบิ่งรสชาติได้ที่แล้วก็ใส่ผักยางตางหญ้าค่ะ ก็คือต้นหอมกับผักชีที่เฮาซอยเตรียมไว้น่ะลงไป ปกติเฮ็ดน้ำจิ้มแบบนี้แม่นบ่ น้ำจิ้มถั่วตัด ฉันก็สิใส่ไข่ต้มแม่นบ่ แต่ว่ามื้อนี้ฉันบ่คิดอยากแม่หญิง ฉันอยากกินฟีลออกไปทางซีฟู้ดหลายกว่าจั่งซี้นะ ทีแรกฉันยังคิดว่าฉันสิบ่ใส่ถั่วตัดพุ้นตั๊ว แบบว่าอยากตำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเรียวๆเลยจั่งซี้นะ แต่ว่าย้านอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางท้วง เดี๋ยวนางก็สิว่ามันผิดสูตร เมนูแลงนี้เฮาก็สิบ่ได้หุงข้าวบ่ได้นึ่งข้าวค่ะ เฮาสิกินแค่นี้ล่ะ ผู้บ่าวหน้าเอ็นของเฮาก็เลิก 2 ทุ่มมาก็ไล่ขาไปหาอาบน้ำอาบในคือเก่า ส่วนเราก็เตรียมสำรับรอผู้ชายค่ะ และนี่ค่ะ ผู้ใดที่บอกว่าผลิตภัณฑ์ของเฮาขายแพง เบิ่งจากคอมเมนต์นี่โลด ครีมกับน้ำตบกระปุกใหญ่มากค่ะ ฉันอยากสิบอกว่าเธอจ่ายขวดละ 490 เธอใช้ได้ 3 เดือน รับรองหญิงแล้วประสิทธิภาพของเฮา หน้าฉ่ำ หน้าอิ่ม หน้าฟู รับรองค่ะ บ่เสียดายเงินดอก เพราะว่าหยังติ การันตีจากผู้ใช้จริงทั้งหลายสู่คนเลย บอกเลยผลิตภัณฑ์ของเฮานะ รีวิวแบบจุกๆค่ะ ผู้ใดสนใจครีมที่มีพิเทลาหรือกาแลคโตไมเซสสูงๆเกือบ 100% นะ ก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลย ถ้าสั่งในเพจดุจจ๋าพาแซบโดยตรงสิบ่มีระบบปลายทางเด้ แต่ถ้าอยากได้ปลายทางก็ไปที่ ตต. ร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลย และกับข้าวมื้อนี้ของอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางว่าในหูบ่ ว้าย เมนูกับแกล้มตัวนั้นนะวะ ฉันก็เลยว่ามันก็มากละเนาะ เอามาฉันกินนำได้เบียร์ ฉันเลยว่าจั่งซี้